วันนี้นะครับจะพาทุกๆคนไปทำกิจกรรมหลังเลิกเรียน
ถ่ายมาถ่ายเดี๋ยวรถจะชนจะชนจะชน
มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
เอาของใช้เอาไปกินได้ไหมอ่ะ
ของใช้กินไม่ได้ปะ
ไปดูกัน
ตอนนี้กำลังปั่นจักรยาน ไปตลาดกัน เพราะว่า นักเรียนที่นี้ส่วนมากอ่ะ เมื่อเลิกเรียนแล้วก็จะไปตลาด ตลาดเนี่ยก็จะ อยู่รอบ ศูนย์ฝึกอาชีพที่นี่ ในแต่ละวันก็จะ มีในแต่ละแห่งที่ไม่เหมือนกัน วันนี้จะพาไปอีกตลาดหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ ปั่นมาถึงที่ ศูนย์ฝึกอาชีพนะครับ เนี่ย ที่กำแพงนะครับ แล้วก็ตรงกันข้ามกับศูนย์ฝึกอาชีพเนี่ยก็จะเป็นตลาดเล็กๆ ก็จะอยู่บริเวณนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูแน่นอน ตอนนี้ก็เจอบุคคลที่รู้จักก็เป็นน้องในแผนกนี่เองอ่ะ
ค่ะ
ก็ถามซื้อมาซื้ออะไร
ชื่อพลอยค่ะ
มาซื้ออะไรครับ
มาซื้อของใช้ไปไว้ที่ห้อง
เหรอ เอาของใช้เอาไปกินได้ไหมอ่ะ
ของใช้กินไม่ได้ปะ จะบอกว่าของใช้
นี่ก็เป็นบรรยากาศในตลาด
มาซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อของกินเอาไปใช้ <laughs> ของใช้เอาไปกิน จะบอกว่ามีอีกที่หนึ่งนะครับ ที่อยากจะพาทุกๆคน ไป กัน สิ่งที่ผมจะพาทุกๆคนมาดูก็คือมา ชมดอกบัวที่นี่ แม้มันจะไม่ค่อยบานแล้วนะ อาจจะมา ผิดช่วงผิดเวลา แต่ก็จะถ่ายบางส่วนให้ได้ดูกัน
อาจจะไม่ใช่สถานที่ที่สำคัญเท่าไหร่ในสายตา แต่แค่ สักครู่หนึ่งได้มาพักตาพักใจ นิดหนึ่งเท่านั้นก็ยังดี
ปั่นจักรยานไปกันต่อ จะพาทุกๆคนไปไหว้พระที่วัดช้างใหญ่ ที่วัดช้างใหญ่ รู้สึกว่าเป็นพระองค์โตๆก็จะพาไปสักการะด้วยกัน ตอนนี้ก็กำลังชวนเด็กๆเตะบอลอยู่ อ๋อกำลังชวนเด็กๆเตะบอล มีเด็กๆ3คนเตะบอล นี่ไงภาพเด็กๆเตะบอล มาส่งไม้หน่อยสิ โอเค bye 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 ก่อน bye bye ก่อน ตอนนี้ก็ 5:41 แล้วนะครับ ผมจะพาทุกๆคนไปดูพระอาทิตย์ตก ตอนนี้ยังไม่บอกนะครับว่าที่ไหน เดี๋ยวจะไปบอก แต่ตอนนี้ไม่รู้ทันหรือเปล่า ก็ต้องรีบปั่นไปดูพระอาทิตย์ตกกัน ปั่นจักรยานมาได้ สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แก้เหงา ก็ยังอีกประมาณสัก 4-5 กิโล ก็มาคุย ก่อนคุยแก้เหงาไป ก็สิ่งแรกที่อยากจะ มาพูดคุยกับเรา นะครับ คือผม ก็อย่างที่รู้นะครับ ก็ผมมา เรียนศิลปะที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเสริมนอกภาคการเกษตร ซึ่งแผนกที่ผมเรียนก็คือ ช่างเขียนภาพ สีน้ำมัน ก็มาเรียนก็ใช้เวลา2 ปี ตอนนี้ก็ผ่านไป1 เดือนแล้ว ก็ในทุกๆอาทิตย์ก็จะมาอัปเดตเรื่องราวความ เป็นไปต่างๆของที่นี่ ทั้งการพัฒนาไปถึงไหนแล้ว และเรื่องราวต่างๆที่ สามารถ เปิดเผยได้ หรือแบบมีบางมุมน่ารักน่ารักก็อยากจะมา เล่าสู่กันฟัง ก็อยากจะให้ทุกคน เปิดใจ แล้วก็ พร้อมเพื่อที่จะเดินทางไปด้วยกัน ก็เหมือนอย่างวันนี้ ถ่ายมาถ่ายเดี๋ยวรถจะชน
<laughs> มึงอะ
สวัสดีครับ ผมชื่อตูนนะครับ
สวัสดีครับ
โอเคอีกคนหนึ่ง
ผมชื่อ EQ นะครับ
<laughs> ตอนนี้เราก็มีสมาชิกเพิ่มเข้ามาอีก2 คน ตอนนี้ผมอยู่ที่ปากทางเข้า วัดโพแตง
ปวด
เหนือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราไปดูอะไรกันก่อนนะ ไปดูเจดีย์ก่อนนะ จากนั้นก็ไปดู พระอาทิตย์ตกดิน ที่ รู้สึกว่าเป็นท่าเรือใช่ไหมท่าเรือที่ไม่เปิดแล้ว แต่ก็มีมุมสวยๆให้เราได้ไปกันไป กัน เฮ้
หนูไม่สีก็ได้
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่เจดีย์วัดโพแตงเหนือนะครับ วันนี้ จะพาขึ้นไปดูกันนะครับ
นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่เหมาะแก่การได้มาเยี่ยมชมสักครั้งหนึ่ง
นี่ก็เป็นท่าเรือที่วัดโพแตงใต้ใช่ไหม
ใช่ฮะแต่ว่า
ใช่ใช่
มันแค่น่ากลัวนิดนึงเพราะน้ำมันขึ้นเยอะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าตอนนี้อ่ะ
ระวังนะคะหนูไม่กล้าขึ้นไปอยู่
ทันดูพระอาทิตย์หรือเปล่า <laughs> เพราะมันมืดแล้ว แต่ว่าถ้าไม่ทันก็ขอโทษด้วย ก็ขอจะพามาดูวันหลัง แต่วันนี้ก็จะถ่ายความสวยงามของที่นี่ให้ดู
เลยเหรอครับ
น้องๆเขาบอกว่าถ้าเรามาก่อน6 โมงอ่ะ6 โมงก่อนที่พระอาทิตย์ตกอ่ะ มันก็จะมีแสงวับวับแสงของพระอาทิตย์อ่ะ
มันก็คือส่องไปตรงก้อนเมฆมันจะสวยฮะ
ใช่ใช่มันส่องมาที่น้ำใช่ไหม แล้วก็แบบน้ำมันก็กระเพื่อมกระเพื่อมแล้วก็จะเห็นแสงเป็นประกายประกายสวยมาก
ใช่ครับ
<laughs> อยากบอกว่าสวยมาก
สวยมากฮะ ไม่ได้เก็บหนูไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ด้วย
เออ ไม่ได้ถ่าย <laughs> เก็บไว้
ปู่ไม่ถ่ายปู่รีบมา
เดี๋ ยววันหลังต้องมาดูว่ามันงดงาม งดงามจริง ๆ แต่วันนี้ก็เท่านี้ก่อน เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ มา bye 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 ลากันลากล้องกัน
บ๊ายบา
bye bye
ย เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้
โอเค
ก็จบไปแล้วนะครับ กับกิจกรรมหลังเลิกเรียน ก็หวังว่าทุกๆคนจะมีความสุข และร่วมเดินทางด้วยกันต่อไป ขอบคุณนะครับ